นี่ครับ เขาทำไว้ไล่ช้างครับผม ไล่ช้างให้เสียงดัง ลมมาก็จะพัด ปิ้ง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  ช้างชนก็ตกใจหนีครับผม เพื่อไม่ให้มากินมันครับผม มาถอนมัน นี่ครับภูมิปัญญาครับผม ทำไว้ทุกมุมเลยครับ ตรงไหนที่มีก็ทำไว้ รังเล็กรังแรกห้ามติครับผม วันที่13ครับผม โอ้ โล่งครับข้างบน ถึงจะเล็กก็ต้องเอาครับผม เครือเยอะ แต่จริงๆเป็นเครือหนาม ถึงแล้วครับเพื่อน เดี๋ยวจุดครบก่อน รังแรกขอไปติดตะกร้าไว้ก่อนครับผม รังแรกขอติดตะกร้าก่อน ไปต่อครับ ต้นมะขาม เครือค่อนข้างเยอะครับผม ครบไม่ค่อยติดครับ จุดครบใหม่ก่อน โอเคครับ โอ้พอได้น้ำสวยเลยเพื่อน ขาวโบ๊ะเลย น้ำจิ๋วๆ แต่ก็ยังแจ๋วอยู่ ครับเพื่อน รังเล็กๆสวยอยู่ครับหัวน้ำโบ๊ะเลย ตัดครับผมเดี๋ยวโดนน้ำหมด นี่นะเพื่อน เลือดตัดครับผม นี่ก่อน เสือเยอะจริงๆเพื่อน ยกฮ แสงครบไปก่อนครับ แสงครบไปก่อน เอายากครับผมเพื่อน แต่ละรังแต่ละรัง ตั้งหลักก่อนครับผม ตั้งหลักก่อน โอ้ย ติดอะไรเนี่ย จับตัวอ่อนก่อนครับ ตัวอ่อนหน่อยนึง อ่อนกำลังขาว วางไว้ก่อนครับ จะได้แต่งเกสรถูกโอ้ ติดอะไรเนาะ เยอะเยอะทรมานเพื่อน เจาะเกสรครับผม โอเค ตอนนี้เป็นน้ำงามอยู่ครับตัวนี้ โอ้ นิดนึงครับผม โอ้ เราจะได้มา จะได้มา แต่ละรังไม่ใช่ง่ายๆครับผม รับปากก่อน ตอนนี้เห็นนิดนึงครับ ลองสูงนิดนึง โอ้ยหนา ผมถึงเนี่ยเก็บตัวอ่อนก่อนครับผม น้ำดอกกระถินสวยอยู่ครับ แต่โซนนี้มีดอกข้าวโพดด้วย ไปครับผมเพื่อนๆลงครับผมไปต่อ ครับเพื่อนๆรังที่สองครับผม โอ้อยู่ผมยอดเครือเลยครับมองไม่เห็นหรอก เดี๋ยวไปทำครบเดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบนเลยครับ มุมนู่น ใต้พุ่มเลยครับ กระดึบเอาครับผม รังไม่ค่อยโตเท่าไหร่หรอก นี่ครับ นั่งทำครบรอละ เดินมาครับผม ไปครับผมเตรียมของ ครับเพื่อนๆ แก่ง่ายครับผม พอครับน้ำรามคอนมานี่เลยครับ สวยอยู่ครับผม โอ้ขึ้นมาสูงเลยครับเพื่อน ลมก็แรงขออนุญาตรีบตัดครับผม ลมแรงครับผม มองไม่ค่อยเห็นขออภัยด้วยครับ ไม่มีที่ตั้งกล้องเลยครับเครือเยอะ โอ้โดนไปแล้ว หนึ่งครับผม โดนไปแล้วหนึ่ง อย่าตัดรังครับผม รามคอน โอ้น้ำดีไว้ส่วนนี้ เสียยังเดียวแก่ครับผม ระวังไว้ก่อนครับ เลือกเกสรก่อน โอเคครับ รีบไหนนั่นเพื่อน อยู่ ธรรมดาครับผมเหนื่อย ครับ ขออนุญาตวางครบก่อน มีดร่วงครับผม ควัน นี่ครับ พอได้อยู่ คิดรังก่อนครับ มีด รังแก่ครับผม ไม่เอาก็ไม่ได้ครับเพราะรามคอน ไปครับผมลงครับ ครับเพื่อน ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวนั่งพักก่อนครับผม น้ำพอได้ครับผม หลังไม่ค่อยโตครับแต่หายากครับผมก็ต้องเก็บครับผม ต้องเสี่ยงขึ้น พอได้อยู่ครับ แต่ว่าดูแล้วมันก็สวยครับแต่เป็นผึ้งแก่ โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับผมกดแชร์ถ้าชอบครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะหากลับแล้วครับถ้าเจออีกก็น่าจะได้ตีอีกครับผมถ้าไม่เจอก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆนู่นครับเดี๋ยวผมนั่งดูขี้ไฟก่อน รถก็จอดอยู่นู่น จอดอยู่ทางนู่น เห็นกินดอกหญ้าครับผมดอกหญ้าสีขาวแล้วก็บินมา ก็เลยเดินมาครับผมแล้วน้ำกินก็ไม่ได้เอามาด้วย น้ำก็อยู่รถครับผม โอเคครับขอบคุณครับ